ผมสวัสดีครับผมตอนเช้าแป๊บนึงนะครับผม เปล่า ตอนนี้ เผื่อท่านไหนอยากรู้ว่าบัวหิมะเป็นแบบไหนรอดูตอนเย็นจะบานแล้วนะครับผมดูบัวหิมะกัน ก็มีชมมาให้ชมอยู่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้นะเผื่อท่านไหนต้องการเอาไปตั้งโชว์บนโต๊ะได้เลยนะแบบนี้ แต่ว่าไม้ดอกแรกจะยังไม่สวยนะครับผมอันนี้ดอกแรกนะชุดแรกจะยังไม่สวยต้องไม้ชุดต่อไปที่จะสวยได้ คู่นี้อ้วนโตๆนะครับผม250 บาทนะคู่นี้อ้วนๆโตๆเลยนะ ใหญ่ๆตั้งโชว์บนโต๊ะได้สวยๆเก๋ๆ ตัวนี้นะครับมันเป็นไม้ชุดนะครับผมตัวนี้อันนี้จะเป็นเหลือนหลงนะดอกแรกจะไม่เท่าไหร่นะเหลือนหลงอันนี้คือเหลือนหลง ไม่โฟกัส นี่แหละเหลือนหลงนะเหลือนหลง อ้วนอ้วนลงอ้วนอันนี้จะเป็น น่าจะเป็นอรุณรัตน์หรือไม่อรุณรัตน์ก็รุ่งรัตน์นั่นแหละตัวเดียวกันเนี่ยรัตน์นั่นแหละนะ แข็งแรงตัวนี้แข็งแรง ตัวนี้จะเป็นนินการนินการจะออกสีแดงๆหน่อยนะมีขอบดำนิดนึงนินการตัวนี้จะเป็นซาโคโล ประมาณนี้แหละตัวนี้จะเป็นซุปเปอร์สวิต ก็5 ต้น360 บาทนะครับผม5 ต้นนี้360 บาท ไม้น่าเลี้ยงมากแล้วก็ผมจะแนะนำวิธีเลี้ยงก็แล้วกันว่าทำยังไงให้ชมสวยๆได้ นะแต่ว่าผมไม่ทำหรอก <laughs> ไม่มีเวลาพอที่จะทำได้ ก็โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับผมชุดนี้5 ต้น360 บาทเองก็ถูกต้นละ50 บาทเองนะ เนี่ย50 บาทเองอันต้นอ้วนเนี่ย ใหญ่แล้วต้นใหญ่ ก็โอเคครับผมคู่นี้250 บาทมาโตไม้สวยไม้ความสวยโอเคขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ตอนเย็นอย่าลืมนะครับผมจะมานำวิธีการทำให้ออกดอกแบบง่ายๆแล้วก็ นี่ด้วยนะดูหิมะบานด้วยขอบคุณทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ